สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับที่ชื่นชอบในการทำการเกษตรนะฮะ ผมจะพาทุกคนมาฮะมาดูวิธีการของผมนะครับในสวนที่ การปลูกพืชไปแล้วหนึ่งรอบนะฮะหรือว่าสองรอบสามรอบก็แล้วแต่เราจะฟื้นฟูดินยังไงเพื่อจะทำให้ปลูกพืชได้นะถ้าเราปลูกไปแล้วเราสามารถที่จะปลูกพืชต่อเลยดีไหมปลูกได้ครับแต่มันจะไม่งามเราเรียกว่าคุณนะฮะต้องมาปรุงดินหรือว่ามาทำดินให้กลับมาดีมากๆอีกก่อนโดยเฉพาะพืชอายุสั้นตัวนี้พืชอายุสั้นที่ผมจะปลูกนะฮะนั่นก็คือเป็นเมลอนญี่ปุ่น จัดการโรงเรือน ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์หญ้าถอนได้นะครับหนึ่งตะกร้าคุณต้องถอนออกทุกต้นนะในการเคลียร์เคลียร์โรงเรือน และอะไรอีกฟางเห็นไหมคุณต้องตัดออก ให้หมดทุกเส้นเรียกว่าสับสับสับแล้วก็เพื่อตากดินเนาะตอนนี้ก็บ้าผ่านมาประมาณสักห้าวันถึงหกวันอ่ะทีนี้ผมจะพาไปดูวัสดุที่เราจะมาเติมเพิ่มในรอบนี้สังเกตว่าดินจะยุบลงนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ผมจะใส่เพิ่มนี่ตัวนี้นะครับมีซิลิก้าซิลิคอนสูงทำให้ทนความร้อนมีกำมะถันนะครับแล้วก็มีโพแทสเซียมในตัวด้วยซึ่งมีแร่ธาตุต่างๆนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่จะไม่มีไนโตรเจนเพราะไนโตรเจนนะครับถูกเผาไหม้ไปหมดแล้ว อันนี้เป็นขี้ไก่ไข่นะครับซึ่งนำแก๊สออกหมดแล้วนะครับก็จะเย็นหรือว่านำไปหมักก่อนก็ได้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ไอ้ตัวนี้คืออะไรเค้กอ้อยถ้ามีแบบผมก็ใส่ได้ไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ใส่ก็ได้ นี่นะครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้วสังเกตเลยว่า ดินนะครับจะคลุกเคล้ากันได้ดี แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับมืดแล้วนะแสงอาจจะน้อยนิดนึงนะครับอาจจะมองไม่ชัดแต่ว่าตัวนี้ก็คือเคล็ดลับก็คือน้ำหมักปลาทะเล อันนี้คือพร้อมขยายแล้วนะครับขยายแล้วก็ใส่ประมาณหนึ่งแก้ว กับบัวรดน้ำนะครับหนึ่ง หนึ่งอ่า ใช้หนึ่งแก้วกับบัวรดน้ำนะครับเต็มแล้วก็ลดไปก่อนนะก็คือให้เข้มข้นไปก่อนแล้วก็ใช้บัวรดน้ำอีกหนึ่งบัวเป็นน้ำสะอาดธรรมดาลดซ้ำนะครับก็ลดไปเลย เนี่ยฮะเคล็ดลับที่ทำให้พืชนะครับเจริญเติบโตดี ใบใหญ่นะครับติดดอกดีแล้วก็รวมถึงการขยายผลนะครับ นี่เลยเอาให้